มาครับ จากที่พักเที่ยงเรียบร้อยเนาะ ทีมงานก็ พากันเดินลงทำงานแล้วครับวันนี้ กับหน้างานเขื่อนโอบกของพวกเราครับ พิกัดที่บ้านกรวดสายโทนหนึ่งครับผม กับเขื่อนช่องโอบกครับ การขุดลอก เพื่อที่จะเพิ่มความจุของน้ำครับ ประมาณหนึ่งแสนคิวครับบ่อนี้ อาจารย์นุนี่ขอไปที่หนึ่งเลยครับ ขึ้นสตาร์ทก่อนคนอื่นครับตอนนี้เรามีรถดำวิ่งอยู่นี่สี่คันครับผม วันนี้มีมาสี่คันครับ อ่ะ จากที่ ฝนทิ้งช่วงให้เราอยู่ที่สามวันครับแล้วก็ได้เอาดินออกมาได้เยอะพอสมควรครับ วันนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าครับเรื่องของ บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาครับ แล้วก็เป็นช่วง พายุเข้าครับเนาะ มาครับเจ้า Xcmg ครับเดินขึ้นมาครับวันนี้เป็นหน้าที่ของ Xcmg ครับ เดินขึ้นมาเพื่อที่จะไปเคลียร์ริ่งดินด้านบน โกยดินให้มีที่ เขาเรียกว่ามีที่เทดินครับเนาะ ตอนนี้ที่เทก็ลำบากเพราะว่าดินมันน่วมครับ สถานที่เทนี่คือลำบากมากครับ เอา เอาดินเหนียวมาปูครับ มาปูทาง ชีวิตที่ต้องแก้ไขปัญหาหน้างานที่ต้องแก้ไขตลอดเวลาครับ เพราะมันไม่สมบูรณ์แบบครับงานนี้ อ้าว ทำทางไปเรื่อยครับเพราะว่าดินมันน่วมไปเรื่อยครับเรายิ่งวิ่งยิ่งน่วมครับ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยเป็นดินทรายดินสมองครับเนาะ มันก็เลย น่วมอ่ะเดี๋ยวพาไปดู Xcmg ครับเคลียร์ริ่งกองดินครับ ดึงดิน ขึ้นครับตรงที่เราจะทำที่สถานที่เทครับเนาะ โดยอาจารย์ก้องครับ โอ้นี่ครับ ตรงนี้แถวนี้ความกดอากาศน่าจะดีเพราะว่าอยู่ในช่องของ หุบเขาครับพวกเราอยู่ข้างล่างครับเนาะ ซ้ายขวานี่เป็น หุบเขา ข้างขวานี่เป็นชายแดนกัมพูชาครับเนาะเป็นภูเขาครับ ที่กั้นระหว่าง ประเทศไทยแล้วก็ประเทศกัมพูชาครับ เราไปด้วยเรื่อยเปื่อยครับเนาะ ไปดึงดินก่อนครับเพื่อที่จะทำสถานที่หรือ เคลียร์สถานที่ให้ รถ หกล้อที่สามารถ มาเทดินได้ครับ รถ เกรดก็ยังไม่มาครับรถไถยังไม่มาครับต้องใช้วิธีการใช้รถ แมคโครนี่แหละครับ โกยดินไปก่อนครับ อ่า ต้องตักก็โยนเลยครับผมเนาะ เนี่ยกองอย่างสูงเลยครับ ทางผู้ใหญ่บ้านและเจ้าของพื้นที่บอกว่าเอาให้สูงที่สุดครับ เอาให้อยากให้สูงสูงครับตรงนี้จะได้ปลูกของได้ว่างั้น แล้วก็สถานที่เทดินเราก็ไม่มีเลยครับเราลำบากครับ งานนี้ ที่เทมันน่วมครับที่เทมันลำบาก แก้ไขปัญหาไปเรื่อยๆครับ อ่าจวกเข้าไปครับ โดยฝีมืออาจารย์ก้องครับเจ้า Xcmg เอ็ก อี สองหนึ่งห้า ซี ครับคันนี้ กล่องลำปลายมาศครับ ดึงขยับไปเรื่อยๆครับนะ เพื่อที่จะได้มีที่เทดิน อ่า มาดูเจ้า Xcmg ครับ Clearing หรือว่าดึงกองดินครับผม หมูหมูครับงานอย่างนี้เพราะว่าพุงกีใหญ่มากครับ แล้วก็ดึงดินตัวนี้ไม่ไม่หนักครับเนาะ ทำให้สบายมากในการทำงาน มันเป็นดินเหนียวบวกดินทราย แก้ขัดไปก่อนครับแก้ขัดไปเรื่อยๆครับ อ่า งานนี้ไม่ต้องถึงขั้นกับใช้ฝีมืออะไรมากมายครับ เป็นการทำงานเป็นการขุดดินทอยดินปกติครับเนาะเราต้องระมัดระวังเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่า เอาตัวเองให้รอดจากการจมครับ เอาตัวเองให้รอดจากปัญหา เขาเรียกว่าปัญหาที่ ใหญ่และก็ปัญหาที่หนักตรงนี้คือเรื่องของดิน ที่ไม่สามารถยืนได้ครับกับการขุด ยืนลำบากครับเพราะมันเป็นดินสมองดินทรายดินทรายดินโคลนดินดูดครับเนาะ ก็เลยทำงานลำบาก ปัญหาหน้างานของเราเกิดขึ้นกับรถขุดก็คือ อ่า การที่ต้องระมัดระวังในการทำงานอย่างเต็มที่ครับเนาะ แต่เรื่องว่าการเจาะดินดานดินแข็งนี่หายังไม่ค่อยเจอครับ ไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรมากมายครับขอแต่มัดระมัดระวังใจเย็นๆ ไม่ผีผามครับต้องระมัดระวังตัวเอง ต้องเข้าใจหน้างานของเราด้วยว่าหน้างานของเราเป็นอะไรยังไงเนาะ ฝึกฝนกันไปครับ อ่านแบบอ่านเกม อันนี้ช่วงบ่ายนี้รับหน้าที่การถอยดินครับ เจ้า Xcmg เอ็ก อี สองหนึ่งห้า ซี ครับ กับปุงกีหนึ่งคิว เครื่อง หก บี จี หนึ่ง ครับ เครื่องประจำกายของ Xcmg คันนี้ครับ เป็นเครื่อง Direct ครับ Isuzu Direct อ่ะ เราก็มีข้อมูล เล่าครับเผื่อท่านใดที่ยังไม่เคยรู้ว่าใช้เครื่องตัวไหนอ่ะ คันนี้ยังไม่ได้ใช้ความมันเร็วนะครับ ยังเป็น Direct อยู่ครับผมอ่ะ อ่ะขยับเข้าไป ทำทางให้ก่อนช่องนะครับ เพื่อที่จะ ให้รถสามารถที่จะถอยไปเทได้ครับ ไล่เป็นช่องเป็นช่องไปครับ อันไหนเป็นดินโคลนดินสมองนี่โยนขึ้นไปสูงๆไปเลยครับ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ กับหน้างานการขุดลอกเขื่อนโอบกครับเนาะ ให้ดูเจ้า Xcmg กับการโยกดินครับ ปรับพื้นที่ครับดึงดินเพื่อที่จะให้รถ ดำสามารถวิ่งเข้ามาเทได้ครับเนาะคลิปนี้ก็ให้ดูการทำงานของที่ Xcmg เพื่อดูเพลินๆนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับเนาะถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราให้เป็นกำลังใจกับการทำคลิปของเราครับเนาะ ขออนุญาต จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ